สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เมเม่ชาเนล นะคะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงความรักประจำเดือนพฤษภาคมนะ ปี 66 นะคะ ก็มาถึงคิวของชาวมีนกันแล้วนะคะ ช่องเมเม่ดูได้ทั้งลัคนาทั้งราศีนะคะ การแบ่งวันที่ได้ทั้งแบบตะวันตกแล้วก็แบบของไทยนะคะ ดวงวันนี้เหมาะกับคนที่มีประเด็นความรักความสัมพันธ์ เช่นมีคนคุยมีแฟนว่าแต่งงานแล้วนะคะ ถ้าคุณยังโสดสนิทหรือว่ารอรักเก่าอยู่เนี่ย เดี๋ยวจะมีดวงสถานะโสดแล้วก็รอรักเก่าแยกให้นะคะ อยากให้ดูดวงให้ตรงสถานะนะคะ เพื่อความแม่นยำ แล้วก็ช่องเมย์เนี่ยมีครอบคลุมทุกสถานะอยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มต้นคำทำนายในวันนี้นะคะ โดยการเปิดไพ่ guideline นะคะ เป็นส่วนนี้พิเศษให้ทุกเดือนนะคะสำหรับรายเดือน ปกติเนี่ยเมย์จะเปิดให้กับคนที่มาดูดวงส่วนตัวนะคะ Take Inspire Action นะคะ Lighten Up แล้วก็ Attune to the Divine เดือนพฤษภาคมนะคะจักรวาลอยากให้คุณเนี่ยลองทำตาม inspiration ของตัวเองก็คือ แรงบันดาลใจนะคะ หรือว่าความคิดสร้างสรรค์อะไรที่คุณมีนะคะ อยากให้คุณลงมือทำนะคะ อยากให้มัน เป็นแค่แผนงานที่อยู่ในหัวสมองของคุณแค่นั้นนะคะ เพราะว่าคุณจะประสบความสำเร็จได้ มีพลังบวกเข้ามา Lighten up ก็หมายถึงการทำให้ตัวเองรู้สึกดีขึ้น happy มากขึ้นนะคะ ถ้ามีอะไรที่ทำให้คุณกลุ้มใจไม่สบายใจอยู่อยากให้ละทิ้งตรงนั้น แล้วก็คิดบวกนะคะ หาความสุขใส่ตัวนะคะ Attune to the divine ก็หมายถึงการเชื่อมตัวเองจูนตัวเองกับพลังจักรวาล การเปิดใจนะคะ รับสารจากจักรวาล จักรวาลต้องการจะสื่อสารกับคุณตลอดแหละ แล้วเขาจะส่งผ่านมาทางลางสังหรณ์นั่นแหละค่ะ อะไรที่เราแบบคิดขึ้นมาได้นะคะ หรือว่ามีอะไรแบบมีทรายอะไรมาเตือนเราอ่ะ แล้วก็ตัดสินใจหรือว่าเชื่อไปตามนั้นได้เลยนะคะ มันก็เหมือนกับเราเนี่ย work กับจักรวาลนะคะ โดยตรงนะ เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่ tarot นะคะ ที่เกี่ยวเนื่องกับความรักความสัมพันธ์โดยตรงนะคะ เมย์เปิด 8 ตำแหน่งนะคะสำหรับดวงรายเดือน ตำแหน่งแรกตัวตนคุณนะคะ ตำแหน่งที่2 ตัวตนคนรัก ตำแหน่งที่3 สิ่งที่ต้องระวัง ตำแหน่งที่4 พลังงานที่มีร่วมกัน โห ดีมาก ตำแหน่งที่5นะคะ สิ่งที่เขาอยากบอกให้คุณรู้ ตำแหน่งที่6 มุมมองที่เขามองคุณ ตำแหน่งที่7 อิทธิพลภายนอกที่มีผลต่อความสัมพันธ์ แล้วก็บทสรุปค่ะ โอเค ก็ถือว่าโอเคนะคะสำหรับบทสรุป ท้ายสำรับ3คทากับหัวต้องปล่อยวางนะคะ อะไรที่เคยทำเคยเริ่มต้นเอาไว้นะคะ หรือว่าอะไรที่คาดหวังเอาไว้แล้วรู้สึกว่ามันไม่น่าจะเป็นไปได้อยากให้ละทิ้งไปอะเมื่อเรามีการปล่อยวางตรงนี้ได้นะคะ ไม่คาดหวังเนี่ย เราจะมีความสุขใจขึ้นได้ทันทีทันใดเลยนะคะ ค่ะเรามาดูนะคะไพ่คุณคิงถือเหรียญกลับหัว มันมีความรู้สึกไม่มั่นคงบางอย่างเกิดขึ้นนะคะ ในใจของคุณในช่วงนี้มันอาจจะทำให้คุณรู้สึกไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะจักรวาลถึงได้ส่งพลังบวกมาให้นะคะในไพ่ Moonology คุณอาจจะรู้สึกว่าการงานการเงินคุณมันไม่ค่อยมั่นคงเท่าไหร่หรือว่าคุณก็ไปซีเรียสกับมันมากจนเกินไปนะคะแล้วก็เรื่องความสัมพันธ์มันก็พลอยไม่ดีไปด้วยเพราะว่าคุณอาจจะเหมือนกำลัง จดจ้องอยากจะให้ชีวิตมันดีขึ้นเร็วๆนะคะแต่คุณอาจจะลืมไปว่าจักรวาลกำลังช่วยคุณอยู่แล้วก็ การที่ว่าชีวิตจะดีขึ้นหรือการแก้ไขปัญหาอะไรต่างๆบางครั้งมันก็ต้องอาศัยเวลาด้วยอะค่ะอย่าไปหมกมุ่นอยู่กับสิ่งที่เรายังไม่ได้อยากให้เราแบบ appreciate กับชีวิตที่ว่ามันมีอะไรที่มันดีแล้วอะนะคะแล้วก็ไม่ต้องไปหวั่นไหวหรือว่าไปคิดมากเรื่องของบางสิ่งบางอย่างที่มันยังไม่มั่นคงนะก็ต้อง มีความสุขกับสิ่งที่เรามีในปัจจุบันนะคะพูดง่ายๆแฟนคุณได้9คทากลับหัวถือว่าดีค่ะอุปสรรคปัญหาในชีวิตรอบๆตัวลดลงแล้วก็ถ้าพูดถึงความคิดภายในใจกำแพงในใจอะนะคะที่เขาเคยมีต่อคุณเนี่ยลดลงดังนั้นความสัมพันธ์มันจะไม่ได้ตึงเครียดมากนะสิ่งที่ต้องระวังเป็นไพ่ The Fool นะคะการเสี่ยง ด้วยความที่เราใจร้อนนะคะอยากที่จะให้มันมีความมั่นคงอะไรมากๆบางครั้งเราอาจจะผลักดันอะไรใหม่ๆมากจนเกินไปนะคะจนกลายเป็นการกดดันตัวเองตรงนี้มันจะมีผลกระทบต่อชีวิตทั่วไปแล้วก็ความสัมพันธ์นะคะอย่าเสี่ยงในสิ่งที่เราไม่มั่นใจเนาะแล้วก็พลังงานที่มีร่วมกันตรงนี้ที่เมย์บอกว่าดีมากๆก็คือว่าคุณสองคนเป็นรักแท้ของกันและกันนะคะไพ่ Ace of Cups เป็นความรักที่เป็นนิรันดร์ด้วยไม่มีที่สิ้นสุดนะคะ สิ่งที่เขาอยากบอกให้คุณรู้10เหรียญกลับหัวนะคะ เรื่องนี้อาจจะเกี่ยวเนื่องกับความสัมพันธ์ที่ผ่านมาในอดีตนะคะที่ตัวแฟนอาจจะเคยมีความไม่มั่นใจกับตัวคุณเหมือนกันนะคะถ้าพูดถึงการใช้ชีวิตคู่ไปด้วยกันตลอดชีวิตอะไรแบบนี้หรือไม่ก็บางท่านอาจจะแต่งงานแล้วแต่ว่าแฟนอาจจะคิดถึงความมั่นคงในชีวิตคู่นะคะที่ผ่านมาเขาก็อยากที่จะทำให้ชีวิตคู่หรือว่าชีวิตรักของคุณสองคนเนี่ยมันมีความมั่นคงมากขึ้นนะคะปัจจุบันเนี่ยมันอาจจะยังไม่ถึงจุดนั้นนะคะเขาก็รู้นะ มุมมองที่เขามองคุณดีมากนะคะ6เหรียญก็คือเขามองว่าคุณมีความรักให้กับเขาแบบไม่มีเงื่อนไขนะคะเป็นความรักที่จริงใจบริสุทธิ์ใจนะคะเนี่ยไม่ถึงได้บอกว่าเขามีกำแพงในใจกับคุณน้อยลงมันน่าจะเป็นการปรับความเข้าใจกันหรือว่าได้รู้ซึ้งถึงจิตใจของกันและกันนะคะมันก็จะทำให้ ช่วงเวลาต่อไปของความสัมพันธ์คุณเนี่ยมันก็จะมีแต่เรื่องดีๆเข้ามานะ อิทธิพลภายนอกที่มีผลต่อความสัมพันธ์ Lover ขึ้นมากลับหัวนะคะอาจจะหมายถึงการตัดสินใจนะไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องความรักนะคะเพราะมันเป็นเรื่องภายนอกอาจจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องงานนะคะเรื่องชีวิตทั่วไปของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมันก็จะมีผลต่อชีวิตคู่ของคุณเนี่ยแหละนะคะในเดือนนี้จะมีการตัดสินใจสำคัญนะคะไม่คุณก็เขานะ มาดูบทสรุปนะคะ 7 ดาบ มีฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดที่อาจจะมีเรื่องไม่สบายใจหรืออุปสรรคเข้ามาเยอะนะคะ หรืออาจจะมีอะไรบางอย่างที่ยังไม่ได้พูดได้คุยกันนะคะ ถือว่าเป็นความลับ 4 ดาบนะคะ จะมีช่วงเวลาที่ได้พักหายใจบ้างนะคะ ในเดือนนี้ถึงแม้ว่าตัวคุณจะรู้สึกว่ายังเดือดเนื้อร้อนใจไม่มีความมั่นคงอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็จะมีช่วงเวลาที่ได้รีแลกซ์ได้พักผ่อนนะคะ 7 ถ้วยกลับหัวแล้วด้วย หมายถึงว่า หมดความสับสนวุ่นวายนะคะ หรือว่าเคลียร์งานบางอย่างไปได้ ทำให้มีโอกาสได้โฟกัสที่คนรักหรือว่าความรักมากขึ้น ไพ่ The Moon ขึ้นมากลับหัวแล้ว ชัดเจนค่ะ อะไรที่ไม่ชัดเจน อะไรที่มันยังสับสนอยู่จะผ่านพ้นไป แล้วก็สิ่งที่เป็นโชคร้ายต่างๆ ก็จะผ่านพ้นไปด้วยนะคะ รับพลังงานบวกได้เลยนะ ทุกอย่างกำลังดีขึ้นนะคะ แต่บางอย่างมันต้องใช้เวลาก็ต้องปล่อยวางนะคะ ให้จักรวาลเขาช่วยทำงานไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่ Oracle กันบ้างค่ะ ใครสนใจที่จะดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์ได้นะคะ ชัยโย _stone นะคะ ที่ขึ้นให้ข้างล่างตรงนี้เนาะ คิวอยู่ที่ 2 วันนะคะ Romantic Feeling นะคะ Forgiving and Learning แล้วก็ Worth Waiting for คุณสองคนมีรักให้แก่กันและกันเหมือนเดิม ความรู้สึกยังเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็มีโอกาสที่จะได้ปรับความเข้าใจ มีการให้อภัย แล้วก็เรียนรู้จากความผิดพลาดในอดีตด้วย Worth Waiting for ก็หมายถึงช่วงเวลาที่คุณรอคอยนะคะ กำลังจะมาถึงแล้ว คุ้มค่าแก่การรอคอยแน่นอนค่ะ เช่นเคยค่ะ เราจะปิดท้ายคำทำนายในวันนี้นะคะ จากการเปิดไพ่ Angel Answer นะคะ ใครมีคำถามอาจจะตั้งคำถามไว้ในใจนะคะ เผื่อหน้าไพ่จะตอบได้ค่ะ Forgiveness นะคะ definitely no แล้วก็ improving health การให้อภัยขึ้นมาอีกแล้วนะคะ แน่นอนค่ะ คู่ไหนที่ทะเลาะกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเคสหนักเคสเบาเนี่ย สามารถที่จะยังให้อภัยกันได้ แล้วก็ยังไปต่อกันได้ ไพ่ definitely no อยากให้คุณตัดความคิดด้านลบความกังวลใจอะไรต่างๆ ทิ้งไปนะคะ อย่างที่บอก King ถือเหรียญกลับหัวนี่ก็คือมันเป็นความสับสน ความวิตกกังวลในใจเรานั่นแหละ ว่าเรากลัวว่า สิ่งนั้นสิ่งนี้ในชีวิตเรามันยังไม่มั่นคง หรือว่าเรื่องความรักยังไม่มั่นคงอะไรเนี้ยมันเป็นแค่ความคิดของเราที่มโนขึ้นมานะคะ อยากให้ตัดอะไรที่มันเป็นลบออกไปเนาะ improving health นะคะ ดูแลสุขภาพตัวเองแล้วก็คนที่คุณรักให้ดีนะคะ ในช่วงของพฤษภาคมนะ วันนี้ต้องขอบคุณนะคะ ชาวมีน ชาวส่อง แล้วก็ทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจกับผู้อ่านด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวค่ะ สวัสดีค่ะ Peach Moonstone นะคะ เกรดพรีเมียมนะคะ สวยงามมากๆ หิน Moonstone เนี่ยนะคะ ให้คุณด้านชื่อเสียงนะคะ แล้วก็ตามหารักแท้ด้วย ถ้าคุณมีแฟนแล้วก็ช่วยให้คุณมีความเข้าใจนะคะ กับคนรักมากขึ้นค่ะ เหลือเส้นเดียวแล้วนะคะสำหรับ Aquamarine นะคะคอลเลกชันนี้ที่เข้ามา อันนี้ก็จะเป็น 9.5 มิลนะคะ เกือบจะ 10 มิลแล้วค่ะ ขาดไปนิดหน่อยนะคะ เกรดดีมากๆนะคะ ใครชอบเนื้อเจลแล้วก็ใสๆแบบนี้เนี่ย จัดได้เลยนะคะ อันนี้ราคาพิเศษด้วยนะคะ ไม่คิดราคาเหมือนกับเป็นเกรดไม่พรีเมียมนะคะ ก็แค่ 1,100 นะคะ ปรับไซส์ได้ตามขนาดข้อมือเลยนะคะ ใครสนใจหินส่งเสริมความรักก็ add ไลน์มาได้ค่ะ หลังไมค์มาได้นะ สวยมากค่ะ ยิ่งอยู่บนข้อมือแล้วนะคะ คุณภาพเลยสุดยอดเลยค่ะ เส้นนี้ สองเส้นนี้ลูกค้าจองแล้วนะคะ สวยมากๆนะคะ ทั้งสองเส้นเลย เป็นแบริลนะคะ แล้วก็มีโป่งขามนะคะ ลูกค้าตาถึงมากนะคะ เป็นลูกค้าประจำค่ะ ค่ะวันนี้นะคะก็มี Rose Quartz เข้ามาใหม่นะคะ มีทั้งหมด 3 เส้น 3 ขนาดนะคะ Rose Quartz เนี่ยก็เป็นหินเมตตามหานิยม แล้วก็หินที่ส่งเสริมความรักความสัมพันธ์นะคะทำให้เรามีความอ่อนโยนนะคะ ดึงเอาบุคลิกด้านความอ่อนโยนเนี่ยของเรานะคะ ออกมาเนาะ ก็จะมีขนาดนะคะ 7.5 มิลนะคะ 9.5 มิล แล้วก็มี 14 มิลนะคะ อันนี้ก็จะใหญ่นิดนึงนะคะสำหรับใครที่ชอบความโดดเด่น ถ้าชอบเส้นเล็กๆ ใส่หลายๆเส้นนะคะ ก็จะแนะนำเป็นเส้นนี้ ส่วนเส้นกลางเนี่ยใส่เส้นเดียวก็ได้นะคะ แล้วแต่ชอบเลยนะคะ อันนี้บอกเลยว่าเป็น Rose Quartz มาดากัสการ์แท้นะคะ ไม่ผสมสีแน่นอนนะคะหินสวยนะคะ แล้วก็ราคาย่อมเยาด้วยยังไงติดต่อ add ไลน์ได้ที่ชโย_stone ได้เลยนะคะ ถ้าลองใส่กับหินที่เป็นโทนสีหวานๆอ่อนๆด้วยกันก็จะ สวยหวานมากเลยนะคะ คิคุเลยค่ะ สไตล์สาวญี่ปุ่นค่ะ เป็นหินหายากนะคะ เส้นนี้เป็นอเวนชูรีนสีส้มนะคะ เกรดดีมาก ร้อยเข้ากับจี้นะคะ ที่ออกแบบสไตล์ญี่ปุ่นนะคะ เป็นหินอาเกตสีส้ม ช่วยเรื่องสุขภาพทั้งกายใจค่ะ สนใจสั่งซื้อหินมงคล แอดไลน์ได้ที่ ชายโย_stone นึกถึงหิน นึกถึงเรานะคะ